อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีแฟนเพจ makanhalalguide ทุกคนนะครับ วันนี้ยูซุฟอยู่ที่รามคำแหงซอยสี่ซอยสี่ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
ใช่สิ ซอยโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
สี่สองอ๋อซอยโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาจุดสังเกต
ใช่แล้ว
เออยูซุฟลืมไปได้ไง เห็นด้านหลังผมไหม อยู่กับที่ร้าน Fin Burger อ่า เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูพร้อมกันดีกว่า พร้อมกับบางอานิสเนี่ยถือกล้องอยู่
อ่า
เห็นด้านหลังไหมอันเนี้ยเป็นอ่าเหมือนเป็นพวกกราฟฟิตี้
อืม
ที่ทางร้านเขา
สวยนะ
paint เองหรือจ้างมา paint ยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
โอ้
เอ้ยแต่ดูโดยรวมก็สวยนะ
เพ้นเองเหรอ
เราก็ถ่ายรูปเล่นเนาะใครชอบแนวแบบ
ใช่
street art อะไรเงี้ย
อ่า
ถ่ายรูปเล่นได้
มาถ่ายรูปเล่นลงไอจงไอจีลงเฟซบุ๊ก
ใช่เนี่ยระหว่างทางนะฮะ ใครกลัวหลงทางก็มองกราฟฟิตี้นี้ไว้นี่ let's go Fin Burger มีลูกศรชี้ด้วย
มีเป็นทางบอกด้วย
ใช่ไหมคือถ้าถ้าใครมองแล้วยังหลงอะผมว่า ไม่รู้จะพูดยังไงละ <laughs> แต่ผมว่าหลงนะตอนแรก
เอา
แอบกระซิบนิดนึง นี่มา มาดูต่อ แล้วก็จากที่เห็นนะด้านในเนี่ย อ่ะให้ดูด้านในก่อน เดี๋ยวให้อันนี้แผ่นกล้องไม่ต้องแผ่นผมสิ นี่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะฮะ จะเป็นเหมือนกับอ่าร้านนั่งกินนะฮะ ผมส่วนขวามือก็จะเป็นฝั่งครัวที่ทำ burger นะครับ นี่ ร้านนี้นะฮะ Fin Burger ร้านเขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ เปิดตั้งแต่กี่โมงนะนี่ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มใช่ไหมแล้วอ๋อถึงสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งนะฮะ เวลาเปิดปิดเขา แล้วก็เขาจะมีแอปพลิเคชันสำหรับสั่งอาหารทุกแอปเลย เมนูเด็ดที่เนี่ยเขาจะเน้นเป็นเนื้อซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ตัว burger เขาก็คือเด็ดมากนะ เด็ดยังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปสั่งกัน แล้วเมนูข้าวที่นี่ก็มีด้วยนะฮะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังสำหรับคนที่จะมาหาของรองท้องหรือมื้อหนัก ที่นี่ตอบโจทย์อย่างแน่นอนป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเมนูด้านในกันนะครับผม ไป เอาละถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะมาลองชิมเนาะก็แวะมาที่ได้ที่ร้าน Fin Burger นะครับ เดี๋ยวยูซุปทิ้งที่อยู่ใน status ด้านบนละกัน อย่าลืมแวะมาลองชิมกันนะฮะ รับรองเลยว่าคุณจะฟินเหมือนที่ยูซุปฟินเมื่อกี้แน่นอนนะครับผมอยากให้ฝากร้าน Fin Burger ด้วยครับ ครั้งหน้ายูซุปจะไปที่ไหนต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยูซุปแล้วก็ ใครเราชื่ออะไรชื่ออะไรอันนิด
อันนี้ไง
อ่ะให้บางอันนิดแล้วก็ทีมงาน makanhalalguide ทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมครับ